สาม
ซุปโอ้โหน่ากินครับผมแล้วมาครับ ดูครับ กุ้งอบวุ้นเส้น
หาเครื่องลวงๆ
อือหื
เอาหน้าคนกินครับ
อ
หมาไม่แดกเลย
สวยงามครับ อ้าวจัดการครับกินวุ้นเส้นร้อน
มันจะเผ็ดพริกไทย
ก้อนเหมือ
เออ
เว้ามาตักเว้า
ก้อนออกลวงลวงลวงท่าน
อืม มาครับ วันนี้เมนู กุ้งอบวุ้นเส้นเจเตียน อันนี้คือสูตรนะครับ เอาหมูฮ้องก่อน สูตรจากไหนของเตะ
ของเตะแม่งยังบ่แม่นแท้จริง
<laughs> ห้องเต้ยสูตรสูตรสูตรนี่ไอ้บอลได้ยินมาได้ยังก็ใส่ปลาแดกอยู่เลย
อย่านะ
สามเกลือครับเขาต่ำไปแล้วครับช่วงนี้บ่ค่อยได้ออกหมายครับ
เกลือกับเกลือซื่อๆเกลือบ่เฮ็ดหยังไว้จักอย่าง
สามเกลือครับ ซีอิ๊วครับซีอิ๊วขาว
หมด
เมดครับเมดทุกอย่างซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำหวานครับ มันจะมีรสหวาน
อืม
เอาสี
กุ้งอบวุ้นเส้นครับวันนี้
ได้แล้วครับของท่านโปรดทราบ
ซอสหอยครับ
ได้แล้วครับของท่านโปรดทราบ
ฮะ
ได้แล้วครับของท่านโปรดทราบ
หมูสุรสใช่ไหม
เนี่ยอันนะทุกเที่ยเฮ็ดน้ำกินบ่ใส่เที่ยเด้
โอ้บาท่านนั่นละ
มันเป็นแสบธรรมชาติ
หลับไก่บ่อนว่านักหรือหาก็ได้บ่เลย <laughs> ล้วล้วลงไงน้ำตาลครับ
ตัดหวานนิดนึงครับ
อ่าครับ อันนี้ปรุงซอสรสดีครับ พอประมาณครับ ไม่ต้องตวงครับ แล้วแต่ชอบครับ
อ้าว
นี่ครับ อันนี้ตวงครับ ต้องสองตักใหญ่ๆครับ
บอละ
ตักมุมครับหนึ่งครับ
พอแล้วไปเอาน้ำมา
นี่
น้ำมาหนึ่งขวดสิเว้า
น้ำหนึ่งขวดครับ กุ้งอบวุ้นเส้นครับ ไออันนี้เลี้ยงนี่เอียงก่อนนี่
ขิง
ขิงครับ สูตร
ไม่รู้จักขิงเหรอครับ
สูตรแต่ใส่ตะกี้เฮ็ดอยู่บ่แม่นบ่ได้ใส่แบบบ่ได้ใส่หมูใส่แต่กุ้งเลย
โอ้ยประเทศที่สิกินหมูข้าวกกุ้งเด้อสิบอกให้
สั้นสั้นเขาก็เอิ้นว่าหมูกุ้งอบวุ้นเส้นเด้อ
เออ มึงขี้อยากกินเด้อ
นี่ครับปรุงน้ำแล้ว
ที่จริงเขาต้องเคี่ยวก่อนนะครับ แต่ว่าเร่งด่วน
เร่งด่วนครับเร่งด่วนมันอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ
อืม
มันโซกเล็กคนกันอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวมันก็ไปลงหม้อ
ทีมงานนี้มั่วอยู่แล้วครับ
กินได้ก็กินครับ กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
เขาเขาล้ามเขาล้ามมาขึ้นนี่ปอกมาพอสุกอ่ะเขาล้ามปอกมาพอสุกแต่มาขึ้นนี่
ตัว
ครับ ติดแก๊สเลยครับ หมู
หน้าไปสักครู่ครับ
หน้าไปสักครู่ครับผม
เจ้าก็สูตรได้ กินได้ก็กิน
นี่ก็เชฟระดับอันนี้ครับเพชรแนวกินเป็นทุกอย่างครับคือว่าเราเป็นอย่างเดียวว่าเป็นแต่สแต็กครับ
แต่เบิร์ดสุเทีย
มึงหมดจังได้ขวไก่สองมือก็มาใส่ตู้เย็นมาอุ่นแก้มเราอยู่
มีคนกินเนาะ
บ่เคินอ่าเริ่มเดือดแล้วครับ มันจ่วยๆแล้วยังไงตอนนี้
จังว่า
อืมเขาเดือดให้มันมัน เป็นสูตรครับเป็นสูตรให้มันเหม็นกระทะจักหน่อย
เห็นอยู่แล้วว่าหอมไหม
เออหอมไหมหอมไหมหอมไหมหอมไม่ไหมนะ
ไม่ไหมนะ
ไม่ไหมนะหอมไหมนิดหน่อยครับ
เอาสองถุงแล้วเหรอกินจะกินหมดไหมเนี่ย
เอาถุงเครื่องก็ได้สองโลก็ได้บุกนุนเลี้ยวไปมันดิเดี๋ยวหน่อยให้อีกดิ
ผมเนี่ยจะได้แบบ
อืมสูตรฮ่องเต้
มันก็ยากมันจ้างมันก็เดาไปเลยกูว่ามันออกมาเป็นนี่ปะ
คอ อย่างนี้จางอยู่ นี่ผ่อนแก๊สมันแล้วใส่วุ้นเส้นครับ นี่
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะล้อใส่ป่าห้านี่นะ
ไว้ใส่ตัวนี้ใส่
<laughs> ห้ามใส่ป่าห้าคุณเอา
นี่มีการใส่
นี่ครับน้ำมากครับ
เดี๋ยวกันนี่ไป
มันก็แห้งกระป๋อ
เอามันแห้งไปเนาะ
สวดลงไปครับ อืมข้าวรสดีเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ครับ มาทาน ปิดไว้ครับ อายครับรออบสักแป๊บหนึ่งครับผม
เอาหามึงดับเหรอ
เร่งเลยครับพร
คอน
เออพรแก๊สครับ
คอนขั้นได้เหมือด
พรแก๊สครับ น้ำสีอีกเยอะนี่เดี๋ยวบุญเส้นนี่มาแน่เว้ย
มึงอยากมาเหลียนี่เสพนะ
เออ อ๋ออ๋อเออเออกูได้เห็นเป็นวุ้นเส้นแห้งต้องใส่น้ำหลายๆ
เฮ็ดเป็นเฮ็ดเข้ามาเฮ็ดกินมาอย่างลูกกูหยัง
เอาซิมฝีมือเนาะนี่ครับ
น้ำเปล่า
นี่ครับ
จางนิดหน่อย
เฮาอาจจะบ่ค่อยมีการกินเหล้าโซ่ปานใดเพราะเฮาบ่ค่อยมีขี้เหล้าปานใดครับ
มันมีคนกินเหล้า
อืม มีแต่คนสแต็กครับ
คันว่าฆ่าลูกเจ้านี่ก็สิไปบวชแล้วซุมื้อนี่
เอ อ <laughs> ลูกชายอันหยังก็นะเจอกันครับ
มาหาแต้มก็หาเออ
นี่ครับใส่น้ำไปครับผ่อนแก๊สสักหน่อย
คือเดี๋ยวมาแข่งจนนะ
เดี๋ยวรอพอสีสัน
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวมาแข่งจนนะ
อืม
คนก่อน
นี่ครับ อืม กุ้งปกติใส่ห้องผืนเด้
ว้า
แม่นบ่
เนี่ยมันเหลือเจ็บ
เอาครับครับครับตามเซฟตามเซฟ
แข่งมุ่น
กุ้งอบวุ้นเส้นแล้วตบลองดูว่ากุ้งเผา
<laughs> มึงนุนนุนว่ายังไม่นุนเด้อ <laughs> นะ
ไอ้กินไอ้มุ่น
ครับเดี๋ยวรอ อบสักคำครับ
โน้น
เอากุ้งเลี้ยงแล้วครับ นี่หน้าตาเริ่มสวยงามแล้ว
ไปกินเฮ้ย
กุ้งเลี้ยงแล้วครับ กุ้งหนวดห้องแบบต้องตัดนะครับ มันเป็นแบบสีสันเพื่อความอร่อย
ก็แปลก
<coughs> มันดึงหนวดเพื่อกินหนวดมันออก อื ม ปิดฝาครับกุ้งเลี้ยงแล้ว ปิดฝาไว้
มอความ
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอ
ใส่ผักรอบนึงครับ จบเอามาสาน
ใส่ผัก รอแห้งครับครับผม
ซ้ำ
ซุปโอ้โหน่ากินครับผมโอ้ยโอ้กล้องมัวเลยไอขึ้น
สีสันครับ
โอ้สีสันน่ากินมากๆครับ อือหือ
แต่รสชาติหมาไม่แดก
สุกหรือยังนี่
ถูกแล้ว
เออปิดแก๊สแล้วครับผมโอ้ยอย่าเผาคนอย่าเผาคนโอ้ยมาครับ ดูครับ กุ้งกับมันเส้น
หาเครื่องลวง
อือหื
พอหน้าคนกินครับ
อ
หมาไม่แดกเลย
สวยงามครับ อ้าวจัดการครับกินวุ้นเส้นอ่อน
มันจะเผ็ดพริกไทย
ก้อนเหมือ
เออ
เอามาตักแล้ว
ก้อนออกลวงลวงลวงท่าน
อืมวันนี้ทำมือละอ่อนครับ คนใหญ่กินครับ จะได้บ้างครับ เยี่ยมเออรับตีรับตาย
ห่อนนะครับ
ดูสีสันครับผมอืมน่ากินครับ